สวัสดีครับ ผมต้นฮัก กกอกนะครับ วันนี้นะครับก็ มาดูนะครับ ป้าคำใสนะครับ FC ของป้าคำใสนะครับ เลี้ยงขนม เลี้ยงไอติมและขนมจีบนะครับ
จ้าจ้ามาเอาเงินทางนี้ค่ะ
นี่นะครับ ป้าคำใสครับ ใครเลี้ยงใครเลี้ยงครับป้า
แม่เลี้ยงไอศครีมค่ะ
อันนี้นะครับ
ถ้า แบบว่าอันนั้น
ผมยังไม่กินเลยไอศกรีม
ไม่ได้กินแล้วเจ้าทำอะไรอยู่ลุงหอม เจ้าไปนอนนะเมียเจ้าอยู่บ่เจ้าหอมแก้มกันอยู่บ่ก็ไปเอาตี
เอาว่าเบิดงบแล้วว่ะ
เอาใครบอกไปเอาเลย
หมดงบแล้วว่ะ
เออ นมจีนอ่ะคนไหน เออไปเอาเลย
ขอบคุณค่ะ
ลุงหอมอ่ะ
หมูเขากิน10 บาท
นี่นะครับ แม่คำใสก็เลี้ยง
ไอศครีมค่ะ
ไอศครีมนะครับซาลาเปาขนมจีบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม
บาททางของประธาน
ให้ด้วยนะครับ
ลุงหอมหนัก
เออเดี๋ยวที่แถมให้แถมให้อัน
เออ
ครับผม
เขาอยากคนใหญ่ๆเขาจะกินของใหญ่
เออซื้อ100 กว่าบาทแล้วที่แถมให้โย
ครับผม ผมเอาขนมปัง
ครับผมคนละบาท
นี่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ
ๆซาลาเปาของใคร เดี๋ยวคุณยุพินนะคะ ของยุคุณยุพินนะคะซาลาเปาของป้า
ยุพาพรนะคะคุณยุพาพรนะคะมีซาลา
เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ขนมจีบกับ ไอศครีมค่ะ
นมกับเพิดคน
เจ้าคือบ่เมื่อเอานมเมียเจ้า
เออนมหัวคือจะ
นมคุณพี่สมระก็ได้
โอ้ยสบาย
อยู่ในบ้านนะคะ
ของหวงเขาก็ได้
ไหน
เดี๋ยวนะคะ
ครับผม
ของค่อยของตาชาญกับเบนซ์เป็น20
ครับผมอันนั้นแถม
อะไรแถม
พิเศษให้คนเสื้อสีแดง
โอ้ยพิเศษให้ทำไมเขามีงบแล้วนั่นน่ะ
เหรอ
เออมาพิเศษอันไอศครีมให้มา
เนาะโอเคครับ
จ้า
เป็นยังซองซองก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอัน
เพราะว่าให้ป้าอยู่
เขาจะมาว่านั้นอยู่เพราะว่าเงินมาแล้วแต่เขายังไม่จ่ายอันนี้เขาจ่ายสด
จะให้แถมอีกสองอีกสองเลยเนี่ยแถมให้คนเสื้อแดงแล้วก็แถมให้คนนี้
จ้า
ตากินแทนข้าว
เขาค่อยใส่ถ้วยเขาใส่ขนมปัง
เท่าไหร่ช่วยแจ้งกับแฟนนะคะ
จะใส่ถ้วย
เออ ของเขาใส่ขนมปังเพราะว่าเขา
นี่นะครับ ก็มาดูกันนะครับนี่นะครับ
เอาไม้เสือก็ได้
เออให้เสือก็ได้ ให้เสือเนี่ยเขากินอันเดียวมา เอาเสือ เอาเออ
ก็เป็นสามเลยหมดนี่เพิ่มมาด้วยจ้ะ
เพิ่มแล้วเราตรงนั้นไม่ทานแล้วเจ้าก็ต้องท่วงเพิ่มดอก
นี่นะครับ
เรื่องเงินเพิ่น
แม่คำใสก็เลี้ยงไอศครีม ขนมจีบ
5 บาท
ขนมจีบนะครับ
ตั้งหากอีกอันนั้น
อันนี้เขามาตั้ง
เจ้าก็แทน
อร่อยไหมพี่
เอา
เออขอโทษเด้อบ่ได้
เออใช่เย็นแล้ว
เสียงมันดัง
มันเป็นกระติกมันกระดังอยู่แล้วเจ้าก็ต้องห่วง
เนาะ
นี่นะครับ
ไม่ใส่อะไรเลยเด้อค่อยใส่แต่อันนี้ถั่วเทียไม่เอาอ้าว
ใส่ไปแล้ว
ทานกับอันนั้นเออใส่ไปก็กินค่ะ
อ่ะตกลงได้
มากินด้วยกันนะคะ จะได้ใจเย็น
ครบตอนนี้ครบ
อ๋อเดี๋ยวคุณต้องคุณข้างหลังเขาจะเอาซาลาเปา
เมื่อกี้ ซาลาเปาอ่ะ
ๆอ้าว
มาถึงไหนอ่ะเดี๋ยวขอไปเอาโทรศัพท์
ข่อยบ่มีอีกแล้วข่อยก็มีอีกแล้วข่อยนะ
นี่นะครับ
อันนี้
ยูทูบเบอร์ก็กินไอศครีมกันนะครับ กินไอศครีมกันนะครับ
แจ้งให้พี่สาวทราบด้วยนะคะ
นะครับ นี่นะครับ แม่คำใสก็เลี้ยงไอศครีมนะครับ
ไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะคะที่ชาร์จไว้ที่บ้านนะคะ ลงไลน์แล้วเหรอ
นี่นะครับ
หรือยังต้น
เรียบร้อยครับ ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
รอเปล่าแป๊บนึง ยังโอนมา
นี่นะครับ เมื่อค่ำนี่ครับยูทูบเบอร์ก็ได้ทานไอศครีมทุก ๆ ท่านเลยนะครับ เนื่องจากแม่คำใสนั่นเลี้ยงนะครับ เนื่องจากแม่คำใสนั้นเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ รวมถึงตาชาญด้วยนะครับ ตาชาญแล้วก็ยูทูบเบอร์ท่านอื่น ๆนะครับ และเดี๋ยวก็จะมี FC นะครับ เลี้ยงซาลาเปาอีกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็จะมี FC นะครับ จะรอซาลาเปาอีกนะครับ
แล้วบอกอันงบซาลาเปาน่ะ
ซาลาเปาเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
ยังไม่แล้วหมอ
บอกเลยนะคะ
เพราะว่าจะไปให้ปูผ่อง
มีซาลาเปา มีซาลาเปาเลี้ยงด้วยใช่ไหม
ยังไม่หนัก
เดี๋ยวก่อน
ทำเอาเบิร์ดเท่าไหร่
ยังไม่นับก้อนมันต้องนับเป็นก้อนว่า ก้อนละเท่าไหร่
เขาบ่ได้มีขายเขาบอกไปหา
สวัสดีค่ะพี่นก
เออนั่นแหละ ถุงละ20ตัวนี้นะ ผมคำนวณบ่ได้นะ
เมาเบิร์ดนี่แหละ
ครับผม
เมาเบิร์ดเราไปกินเงินมาเพราะว่าเงินเขาส่งมาให้แล้วพัน
นี่นะครับ
ได้เลยครับผม
ไม่ได้เมาแล้วจะไปให้ไอ้ปูผ่องนะปูผ่องกับภาษา
เออไปให้ ให้น้องมนต์น้องมนต์ด้วย
ฉันจากเขาจะเมาแล้วไม่ต้องซื้อ
อันนั้นแต่ไม่ต้องซื้อครับ เมาแล้วครับ
ขอบคุณนะครับ
ใช่ไหมแท้ก็
นี่นะครับ นี่นะครับก็มี FC นะครับ จะเลี้ยงซาลาเปา มาด้วยนะครับ
ให้ไปก่อนให้ไปก่อนให้ไปก่อน
เนี่ยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แม่คำใสนะครับ
อันนี้ของเจ้าบน
ขอขอบคุณแม่คำใสที่ เลี้ยงไอศครีมในขณะนี้นะครับ ขอบคุณแม่คำใสเป็นอย่างมากเลยนะครับ
เหมาอยู่นะคะเหมา ทั้งหมดนะคะเท่าไหร่คะ
น้องหอมเป็น
นะครับ
ยูทูบเบอร์อยู่กกอกเราเนี่ยแหละครับ
ประมาณว่า นับเลยเอานับเลย
นะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ